สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแจ้งเตือนเงินเข้านะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ9ธันวาคม67นะครับรัฐบาลจะมีการโอนเงินอย่างแน่นอนนะครับเป็นเบี้ยของกลุ่มเปราะบางนะครับเด็กผู้สูงอายุผู้พิการสำหรับในส่วนของผู้สูงอายุนะครับวันที่6ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการโอนเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมไปแล้วนะครับของวันพรุ่งนี้9ธันวาก็จะเป็นเด้งที่2นะครับส่วนผู้พิการนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นเด้งแรกนะครับซึ่งเดือนนี้จะได้รับทั้งหมด3เด้งนะครับเดือนนี้บอกได้เลยว่ารับเพียบนะครับและนี่นะครับที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับ9ธันวาคมรัฐบาลจะโอนให้กับกลุ่มเปราะบางทุกกลุ่มนะครับเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับโดยกลุ่มเด็กนะครับอายุ 0-6 ปีจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยจะได้รับ600บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับโดยจะได้รับ800บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มต่อมานะครับจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต่อมาก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับอายุ60ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ600บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 60-69 ปีนะครับ700 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 70-79 ปี800 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 80-89 ปีแล้วก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับถ้าท่านใดที่ติดตามคลิปของผมมาตลอดนะครับจะทราบดีว่าตอนนี้รัฐบาลจะปรับเพิ่มเบี้ยให้กับทุกกลุ่มเลยนะครับมากบ้างน้อยบ้างโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับได้รับมากกว่าใครเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดด้วยเรียกว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายมากขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับและนี่นะครับนอกจากเบี้ยหลักเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 67 ก็ยังจะมีเบี้ยโอนเข้ามาอีก1รายการนะครับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 ผ่านผู้พิการรอบเก็บตกครั้งที่ 3 จำนวน 10,000 บาทต่อคนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้พิการจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนโดยไม่กำหนดช่วงอายุหรือรายได้ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินสดให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ซึ่งยังไม่ได้รับสิทธิ์ในครั้งที่แล้วผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีที่ได้รับเบี้ยยังชีพในทุกเดือนของผู้มีสิทธิ์และผู้ได้รับสิทธิ์สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนี่ก็เป็นอินโฟกราฟิกของกรมบัญชีกลางนะครับการโอนเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 ผ่านคนพิการท่านผู้พิการที่จะได้รับสิทธิ์ตามนี้นะครับก็ต้องเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ยังไม่หมดอายุตามฐานข้อมูลของพก.กับพม.นะครับหรือเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่หมดอายุแล้วตามฐานข้อมูลของพก.พม.และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะต้องต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการจึงจะได้รับสิทธิ์อีกกลุ่มนะครับก็คือผู้พิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการในฐานข้อมูลของพก.พม.แต่ได้รับเงินเบี้ยความพิการตามฐานข้อมูลของอบท.กทม.และเมืองพัทยาและไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะต้องทำบัตรประจำตัวผู้พิการจึงจะได้รับสิทธิ์กลุ่มสุดท้ายนะครับผู้พิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการในฐานข้อมูลของพก.พม.แต่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ ตามฐานข้อมูลของอบท.กทม.และเมืองพัทยามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือ eKYC ภายในวันที่ 31 สิงหาคม 67 ตามฐานข้อมูลโครงการลงทะเบียนปี 65 ของกระทรวงการคลังซึ่งจะต้องทำบัตรประจำตัวคนพิการจึงจะได้รับสิทธิ์กลุ่มนี้ผู้พิการก็ไม่ใช่นะครับบัตรคนจนก็ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าท่านเลือกไปทำบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับเขาก็จะให้ท่านอยู่ในกลุ่มผู้พิการแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในฐานะผู้พิการนะครับสำหรับวันโอนเงินให้แก่ผู้พิการนะครับอันนี้เป็นครั้งที่3นะครับประจำเดือนธันวาคม 67จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 67 นะครับขอบอกไว้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ19 ธันวาถ้าวันที่ 19 ธันวาท่านยังไม่ได้รับนะครับท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับอีกแล้วนะครับเงินจะกลับเข้าแผ่นดินนะครับส่วนช่องทางการรับเงินนะครับจะโอนผ่านเงินฝากธนาคารที่รับเงินเบี้ยความพิการของอบท.กทม.และเมืองพัทยานะครับหรือจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนเฉพาะกรณีคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแต่ไม่ได้รับเงินเบี้ยความพิการก็คือไม่เคยได้รับเบี้ยมาก่อนนะครับเขาก็ไม่รู้จะโอนให้ท่านในบัญชีที่รับเบี้ยยังไงนะครับเขาก็เลยจะต้องให้ท่านไปผูกพร้อมเพย์นะครับและนี่ก็เป็นเงื่อนไขแบบละเอียดอีกทีนะครับสำหรับช่องทางการรับเงินนะครับกรณีที่ท่านมีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ยังไม่หมดอายุนะครับจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือมีข้อมูลบัตรประจำตัวผู้พิการแต่ข้อมูลการจ่ายเบี้ยความพิการไม่ถูกต้องให้ทำการแก้ไขข้อมูลบัญชีเงินฝากธนาคารที่รับเงินเบี้ยความพิการของอบท.กทม.และเมืองพัทยาช้าสุดนะครับไม่เกินวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับอีกกลุ่มก็คือมีข้อมูลบัตรประจำตัวผู้พิการแต่ไม่มีข้อมูลการจ่ายเบี้ยความพิการให้ทำการเปิดบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนภายในไม่เกินวันที่ 16 ธันวาคม 67 นะครับหรือให้ท่านยื่นคำขอรับเงินเบี้ยความพิการต่ออบท.กทม.และเมืองพัทยาที่ตนมีภูมิลำเนาอันนี้ต้องทำภายในไม่เกินวันที่ 28 พฤศจิกายน 67 นะครับส่วนกรณีบัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุนะครับแล้วก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ก็ไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับหรือยืนยันตัวตนหลังวันที่ 31 สิงหาคม 67 ก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มอีกนะครับก็คือกรณีที่บัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุแต่มีข้อมูลการรับเงินเบี้ยความพิการจะต้องต่ออายุหรือทำบัตรใหม่นะครับภายในไม่เกินวันที่ 3 ธันวาคม 67 กรณีที่บัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุและไม่มีข้อมูลการรับเงินเบี้ยความพิการให้ดำเนินการดังนี้ 1นะครับจะต้องไปต่ออายุหรือทำบัตรภายในไม่เกินวันที่ 3 ธันวาคม 67 นะครับแล้วก็ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะครับก็คือจะต้องเปิดบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับภายในไม่เกินวันที่ 16 ธันวานะครับหรือจะใช้อีกวิธีก็คือให้ยื่นคำขอรับเงินเบี้ยความพิการต่ออบท.กทม.และเมืองพัทยาที่ตนมีภูมิลำเนานะครับกรณีนี้ต้องไม่เกินวันที่ 28 พฤศจิกายน 67 นะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับกรณีที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการในฐานข้อมูลของพก.พม.แต่ได้รับเงินเบี้ยความพิการอันนี้วิธีแก้ไขคือท่านจะต้องมาทำบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับกรอบเวลาก็คือห้ามเกินวันที่ 3 ธันวาคม 67 ไม่งั้นท่านก็จะหมดสิทธิ์รับเงินในครั้งนี้นะครับ 19 ธันวาคม 67 นะครับอันนี้เป็นรอบที่ 2 ของท่านผู้พิการนะครับและวันต่อมานะครับก็เป็นวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 67 จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้าอีก1รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้อันนี้เป็นรอบที่ 3 ของผู้พิการนะครับเดือนนี้ได้รับ 3 รอบเลยนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักธนาคารอะไรก็ได้สำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกแก่ท่านผู้พิการเท่านั้นโดยจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนกลุ่มอื่นจะไม่ได้นะครับอย่างเช่นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับถ้าไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เขาก็ไม่โอนให้นะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับเขาก็ถึงจะโอนให้นะครับ และนี่นะครับเป็นเบี้ยเด้งแรกที่โอนให้กับท่านผู้สูงอายุในวันที่ 6 ธันวานะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 67 รอบเก็บตกครั้งที่ 2 จำนวน 900 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา 100 บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน 9 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 ซึ่งกรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้ในรอบที่แล้วนี่ก็เป็นอินโฟกราฟิกของกรมบัญชีกลางนะครับกำหนดการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 67 นะครับรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จนี่นะครับปกติกรมบัญชีกลางเขาจะไม่โอนให้ก็ได้นะครับเพราะว่าเงินนี้กลับเข้ากองทุนแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นมติมาใหม่นะครับเขาจะจ่ายให้อีกหนึ่งรอบนะครับเรียกว่ารอบนี้จ่ายยังไงก็สำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับวันโอนเงินนะครับก็จะตรงกับวันที่6ธันวาคม67นะครับแต่ก่อนที่จะได้รับเงินนะครับมีเงื่อนไขนี้นะครับก็คือท่านจะต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนโดยจะต้องผูกล่วงหน้าก่อน3วันนะครับก็คือเขาโอนวันที่6นะครับท่านต้องผูกพร้อมเพย์ห้ามเกินวันที่3ธันวาคม67นะครับไม่งั้นท่านก็ต้องไปรอรอบต่อไปนะครับหรือถ้าท่านไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับก็ให้ใช้วิธีนี้ก็คือยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีร่วมกับผู้อื่นนะครับที่สำนักงานคลังจังหวัดหรือที่กรมบัญชีกลางนะครับแต่อันนี้ท่านต้องทำก่อนวันที่ 20 พฤศจิกายน 67 นะครับท่านถึงจะได้รับเงินในครั้งนี้นะครับถ้าหลังจากวันที่ 20 พฤศจิกาก็ต้องไปรอรอบต่อไปนะครับ